สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก่อนอื่นมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ชอบผลงานกดติดตามได้ทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับท่านท่านสมาชิกครับไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทางห้อง Khitlenlen นะครับทาง YouTube นะครับมาเจอกันคลิปเดียวครับเป็นคลิปสรุปเลยนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Khitlenlen มีภารกิจงานประจำต้องทำนะครับก็เลยต้องมีเวลาน้อยนะครับจะมาเจอกันมาเริ่มต้นนะครับด้วยสูตรแรกนะครับเป็นสูตรดับสิบหน่วยล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรสองนะครับให้เลขสองไว้ผิดนะครับ ก็งวดนี้สูตรนี้ให้ไว้ที่หนึ่งนะครับ Khitlenlen เพิ่มเติมเป็นสูตรที่สามมาให้นะครับสูตรที่สามดับเก้านะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสองงวดนะครับเหมือนกันนะครับ ก็สูตรหนึ่งเคยผิดไปแล้วนะครับ ให้ไว้ที่สองงวดที่แล้วนะครับออกออกสอง ศูนย์สองนะครับก็ผิดแต่งวดนี้ให้ให้ไว้ที่หนึ่งแล้วก็สูตรใหม่นะครับให้ไว้ที่เก้านะครับท่านสมาชิกครับลองพิจารณาดูครับถัดมานะครับเป็นดับหลักร้อยนะครับดับหลักร้อยงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็งวดที่แล้วให้ไว้ศูนย์นะครับ ก็ออกหนึ่งเก้าหกนะครับงวดนี้ให้ไว้ที่ห้านะครับ ดับหลักร้อยบนนะครับท่านสมาชิกครับลองพิจารณาดูครับเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสามงวด ยังเดินดีอยู่นะครับ สำหรับประกอบการตัดสินใจครับงวดนี้ดับห้าที่หลักร้อยบนนะครับท่านสมาชิกครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับดับสิบหน่วยบนนะครับสูตรดับสิบหน่วยบนนะครับ งวดที่แล้วให้ที่เจ็ดและก็สี่นะครับ สองตัวนะครับก็ออกหนึ่งเก้าหกครับก็ยังผ่านอยู่ครับงวดนี้นะครับให้ไว้ที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ให้ไว้ที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองงวดแล้วนะครับให้ไว้ที่หนึ่งแล้วก็ให้ไว้ที่ศูนย์นะครับเข้าที่แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบงวดนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับส่วนตัวเขียวๆนะครับตัวเขียวๆคือศูนย์นะครับก็จะแฝงด้วยดับหนึ่งร้อยสิบหน่วยด้วยนะครับลองพิจารณาดูครับ ก็ผิดหนึ่งงวดนะครับ ผิดไปหนึ่งงวดนะครับสำหรับศูนย์นะครับ สูตรสองนะครับสูตรหนึ่งให้ที่หนึ่งนะครับสูตรสองให้ที่ศูนย์ครับ สำหรับดับสิบหน่วยบนนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ยังติดตามอยู่นะครับสำหรับสูตรสองสูตรนี้นะครับเผื่อพิจารณาใช้นะครับสำหรับล่างชุดเต็มนะครับไปกลับนะครับกลับตัวด้วยนะครับให้ไว้ที่เด่นนะครับสี่ หก แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับก็จับคู่จะได้ สี่ หก สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก แปด หก หนึ่ง หก ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ห้า ศูนย์นะครับก็ไปกลับนะครับกลับตัวด้วยนะครับสำหรับห้อง วี วี ไอ พี นะครับเด่นล่างนะครับให้ไว้ที่หนึ่งกับสี่นะครับงวดนี้ Khitlenlen ให้วิ่งสี่นะครับ ให้วิ่งสี่ สี่ล่างนะครับก็เน้นอยู่ที่ สี่ หนึ่ง นะครับ ให้ให้ไว้ที่ สี่ หนึ่ง นะครับเป็นเลขเน้นแล้วก็ สี่ ห้า เป็นเลขรองครับส่วน สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ หก ก็เป็นเลขกันนะครับอีกสามตัวนะครับ ก็งวดนี้วิ่งสี่นะครับรูดสี่นะครับสำหรับเลขล่าง นะครับเด่นล่างอยู่ที่หนึ่งกับสี่ Khitlenlen ก็ให้ไว้นะครับ สำหรับชุดบนนะครับชุดเต็มนะครับสิบหน่วยบนนะครับเด่นอยู่ที่สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับก็จับคู่จะได้สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็แปด เก้านะครับสิบห้าหางนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ไว้ที่สิบห้าหางไม่ไม่นับเบิ้ลนะครับ ถ้าสมาชิกลองไปพิจารณาดูครับสำหรับเลข สอง สองตัวนะครับสองตัวบนงวดนี้ครับห้อง วี วี ไอ พี นะครับ Khitlenlen ให้บนไว้เด่นที่สองแล้วก็สี่นะครับให้วิ่งสี่เหมือนกันนะครับเหมือนเลขล่างเมื่อสักครู่นะครับ บนก็วิ่งสี่เหมือนกันครับเน้นอยู่ที่สี่ สองนะครับเน้นไว้ที่สี่ สอง นะครับส่วนตัวรองก็สี่ เก้า สี่ เจ็ดแล้วก็สอง เก้านะครับ ให้เน้นไว้ที่สี่ สองนะครับวิ่งสี่ส่วนสามตัวบนนะครับให้เน้นไว้ที่หก สี่ สองนะครับ อย่าลืมนะครับไปกับแล้วก็ไปตรงกับโต๊ดนะครับสลับตัวเล่นได้นะครับก็เน้นไว้ที่หก สี่ สองนะครับสำหรับสามตัวบนแล้วก็หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ สอง เก้าเป็นตัวรองนะครับท่านสมาชิกครับโชคดีมีเงินใช้นะครับท่านสมาชิกครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยกับเงินทองของที่จะได้รับมานะครับก็พิจารณาดูให้ดีนะครับ Khitlenlen ก็ขออนุญาตเจอกันใหม่คลิปหน้าก็เป็นงวดหน้าเลยนะครับขอบคุณท่านสมาชิกครับโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับโชคดีตลอดไป